Impact Speed Fest 2025 อีเวนต์ใหญ่ที่สุดคนรักรถห้ามพลาด จัดเต็มทุกไลฟ์สไตล์ยานยนต์แบบ Nonstop 60 ชั่วโมงรวด ริมทะเลสาบเมืองทองธานี Impact Exhibition เล่นใหญ่จัดที่สุดอีเวนต์ของคนรักรถ Impact Speed Fest 2025 สนุกกับกิจกรรมต่อเนื่องแบบ 60 ชั่วโมงเต็ม ทั้งโซนจัดแสดงรถยนต์กว่า 3,000 คัน โชว์สมรรถนะรถแข่งระดับโลกแบบใกล้ชิด พร้อมมินิคอนเสิร์ต ระหว่างวันที่ 13-15 มิถุนายน 2568 ริมทะเลสาบเมืองทองธานี
ก็วันนี้เรามีการแถลงข่าว Impact Speed Fest ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13-15 เดือน 6 มิถุนายน ก็ที่ในริมทะเลสาบ Impact เมืองทองธานีนะครับ ก็งานก็อย่างที่บอกก็คือเกี่ยวกับความเร็วก็คือมักก็ต้องเกี่ยวกับพวกรถยนต์และมอเตอร์ไซค์แล้วก็งานในงานเนี้ยในเราจะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 แล้วก็เราจะยาวไปถึง 60 ชั่วโมงเนี้ยให้จบในวันอาทิตย์ที่ 15 ก็ในงานเนี้ยเราก็จะมีการเห็นตั้งแต่รถ classic car รถมอเตอร์รถของจากมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถ JDM แล้วก็มีรถซูเปอร์คาร์แล้วก็มีรถก็อะไรที่มีล้อ 2 ล้อ 3 ล้อ 4 ล้อ แล้วหวังว่า 6 ล้อ 8 ล้อ 10 ล้อเนี่ยก็จะได้มาร่วมงานด้วย ก็อยากจะให้ชวนทุกคนเนี่ยก็จดใน calendar ตัวเองว่าในช่วง 13-15 มิถุนายนเนี่ยจะได้มาเที่ยวในงาน Impact Speed Fest ที่เมืองทองธานีครับ ก็คอนเซปต์ของงานเนี่ยก็คือเราอยากจะเน้นจริงๆก็คือเน้นทุกอย่างแหละ <laughs> เพราะว่าคือในเมืองไทยเนี่ยบ้านเราเนี่ยผมว่าพวกเราเนี่ยค่อนข้างชอบตั้งแต่มอเตอร์ไซค์จนถึงรถยนต์อยู่แล้ว แล้วก็เราอยากจะเน้นที่เป็นของไทยเป็นหลัก เพราะว่าเหมือนถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีรถของอิตาลีรถซุปเปอร์คาร์รถอะไร แต่บ้านเราเนี่ยถ้าพูดถึงบ้านเราที่เป็นเกี่ยวกับรถเนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะได้คิดถึงต๊กต๊กหรือว่า6ล้อเป็นหลัก6ล้อหรือว่า8ล้อเนี่ยเราก็อยากจะให้กลุ่มเนี้ยได้มีโอกาสมาแสดงรถที่เขาแต่งมาสวยๆเนี่ยให้ในงานนี้ด้วยแล้วก็เราก็อยากให้ต่างประเทศที่เขามางานเราเนี่ยได้เห็นอะไรที่เขาไม่ได้มีโอกาสไปเห็นในประเทศอื่น เพราะฉะนั้นจะเป็นตุ๊กตุ๊กที่เราเห็นในทั่วๆไป อาจจะเป็นตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า อาจจะมีตุ๊กตุ๊กที่เป็นรถซิ่ง รถ drift เนี่ยก็จะได้เห็นในงานเรา แล้วก็ เราจะมีตัว รถแข่ง ถ้ารถแข่งเนี่ยก็มีรถแข่งที่มาจากโรงงานที่ต่างประเทศ อาจจะมีรถแข่งที่ทำในบ้านเรา รวมถึง มอเตอร์ไซค์ที่เป็น drag แล้วก็รถยนต์ที่เป็น drag พวกนี้ก็ได้มีโอกาสได้เห็น คือเราอยากให้งานนี้ได้มีโอกาสให้ทุกคนสัมผัสกับ นักแข่งในบ้านเรา อาจจะเป็นนักแข่งที่ นักแข่งอดีต นักแข่งปัจจุบัน เราก็หวังว่าอาจจะมีเห็นนักแข่งในอนาคต ก็มีโอกาสได้สัมผัสได้รู้จัก กับกลุ่มรุ่นนี้ เพราะว่าจริงๆเรามีนักแข่งที่เก่ง ในด้านทางเรียบใน drift ในมอเตอร์ไซค์บ้านคนไทยก็มีที่แข่งในเวทีระดับโลกก็มี ก็อยากให้ทุกคนนะได้มีโอกาสได้ไปพบเจอกับพวกเขาด้วย นะครับ ครับก็เราจะมีหลักๆก็คือมี 6 โซน ที่ผมก็จำไม่หมดนะครับ แต่ก็มีตั้งแต่เป็นรถที่วิ่งโชว์ใน Impact Speed Park ที่เราเรียกว่า Impact Speed Ring นะครับ แล้วก็เรามีโซนแคมปิ้งเพราะ 60 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าอยู่ที่นี่ก็คงต้องมีที่นอน แล้วก็มีshower แล้วก็เราก็จะมีอาหารเนี่ยให้เปิด 24 ชั่วโมงให้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอาจจะมาจาก ทำงานมาดึกๆ ก็สามารถมาร่วมงานที่นี่ได้ แล้วก็มีโซนที่เป็นโซน ขายของที่เป็นของแต่งรถแต่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็อาจจะมีโซนที่เกี่ยวกับมีcar meet แล้วก็มีอื่นๆ ก็ในรายละเอียดเนี่ยอาจจะมาติดตามใน Facebook ใน Instagram แล้วก็ใน TikTok ของเราได้นะครับ ครับ อยากให้ทุกคน ย้ำอีกทีนะครับ 13 14 15 มิถุนายน 60 ชั่วโมงที่ Impact Speed Fest อยู่ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีครับ ขอบคุณนะครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว